ที่สุดจับเวลาโอ้เยี่ยมเลยฉันมีเค้กแล้ว ส่วนฉันก็มีครีม ส่วนฉันมีมาสคาร่าโอ้ยผิดจังหวะไปหน่อยใช่ไหมะ ส่วนฉันมีไม้พายนะมาประกอบเค้กกันเถอะ โอ้สาวๆเตรียมตัวกันมาพร้อมจริงๆพวกเขาเริ่มประกอบเค้กกันแล้ว ออกมาสดใสและก็น่ากินสุดๆ อีกนิดนึง สาวๆเราต้องชนะแน่นอน ใช่แล้วและชั้นสุดท้าย เรียบร้อย แล้วพวกหนุ่มๆล่ะ เฮ้ยเค้กออกมาอย่างห่วยอะ เราทำได้ดีกว่าแน่แน่ ฉันมีชั้นเค้ก บีบครีมลงไปแล้วจากนั้นส่งให้เท็ดจัดการเลยเพื่อน ได้เลย มาเพิ่มชั้นเค้กชั้น และก็บีบครีม เควินตานายเล่า จัดไป มาเพิ่มชั้นเค้ก และก็บีบครีม เพื่อนๆเราคือทีมเวิร์ก ไม่มีคนต่อจากฉันใช่ไหมฉันทำอะไรลงไปเนี่ย เฮ้ยฝันร้ายชัดๆเลย เรายังทำทันไหมเนี่ย เป็นเรื่องที่ดีสำหรับทีมสาวๆที่เค้กของผู้ชายพังไปแล้ว หนุ่มๆต้องสติหน่อยต้องทำเค้กใหม่นะยังมีเวลาอยู่ โอ้ดูเหมือนพวกเขาจะมีไอเดียแล้ว มาดูกันว่าเขาจะทำอะไร อะไรเนี่ยทำให้เค้กเล็กกว่าเดิมหรือเปล่า เป็นไอเดียที่ชวนงงจริงๆเราทำได้พวก แต่ว่าเค้กของสาวๆออกมาน่ารักจริงๆ เชฟแมรี่ต้องชอบการตกแต่งสวยๆแบบนี้แน่ๆโอ้โห ของเราทำออกมาน่ารักจัง พวกนายเห็นนั่นไหมอะวิเศษไปเลยอะทำยังไงดีเวลาจะหมดแล้ว โอ้ ใช่แล้วพวกนายฉลาดมาก เรามาตกแต่งเค้กให้เหมือนลูกฟุตบอลกัน สุดยอดเลย เอาล่ะหมดเวลาแล้ว ฉันพร้อมจะให้คะแนน มาเริ่มจากทีมผู้ชายก่อน ลูกฟุตบอลงั้นเหรอ ไม่เลวเลยนะ เป็นยังไงฮะเป็นยังไง ผู้หนุ่มทำได้ ยังดีใจเร็วเกินไปนะ ไม่ และต่อไปฉันจะลองทีมของผู้หญิง ใหญ่อลังการมาก รสชาติจะเป็นยังไงนะ ข้างในก็ดูน่ากินมาก ใช่ อร่อยจริงๆ สาวๆ ทำเค้กออกมาได้อร่อยที่สุดเลย ทีมสาวๆชนะคะแนน1-0ทุกคนกำลังเล่นอะไรอยู่นะ โอ้โห มันคือเกมใหม่สุดเจ๋งมัลติดูซอส ต้องทำยังไงเนี่ย คุณย่าไม่ต้องพยายามหรอกค่ะยังไงหนูก็ชนะฮะ ฉันสามารถเลี้ยงโดนัทได้เร็วที่สุด เพราะฉันคือเชฟ ไม่มีทางชนะหนูได้หรอก โอ้โห คุณย่าเริ่มเล่นเก่งซะแล้ว โอ้ไม่นะ ร็อกซี่แกล้งคุณย่า ไม่ยุติธรรมเลย การดวลที่แท้จริงระหว่างร็อกซี่กับเชฟกำลังเกิดขึ้นแล้ว ใครจะชนะนะ กลิ่นอะไรนะ ร็อกซี่ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง เชฟ ไม่รู้สึกเหรอ โอ้ อาหารของเชฟกำลังไหม้ งั้นทีนี้ร็อกซี่ก็ชนะแล้ว ตั้งใจดูคลิปนี้ให้ดีๆนะ จะได้ไม่พลาดของขวัญ เราซ่อนมันไว้พิเศษสำหรับเธอโดยเฉพาะ ฮะ ดาวน์โหลดเกม Multi Do Sauce ได้แล้วทาง App Store และ Google Play มาเล่นด้วยกันนะ ในรอบที่2ทุกคนต้องทำเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุด พยายามเข้านะ จับเวลาได้ เพื่อนๆในโอกาสของเราแล้ว เอาแตงโมมาหลีกไปฉันจะผ่าด้วยหัวของฉัน โอ้ย แข็งใช้ได้ ลูกต่อไป โอ้ย เสร็จไปอีกหนึ่ง แข็งกว่าเดิม เอาล่ะลูกสุดท้าย ใช่ ฉันไม่เป็นไร แค่ต้องพักสักหน่อย ไม่เป็นไรเท็ด เราทำต่อเอง เอาล่ะ เราต้องปั่นน้ำแตงโม เรามีเครื่องปั่นพอดีเลย เยี่ยมมาก มันจะเป็นสมูทตี้ที่อร่อยที่สุด ส่วนฉันเอาน้ำแข็งมาแล้ว มันจะได้เย็นชื่นใจ โอ้ยขอบคุณนะให้ฉันเหรอ ไม่ ฉันว่ามาใช้จอบดีกว่า ลุยเลยพวก ทีมหนุ่มๆสามัคคีกันดีมาก พวกเขาตั้งใจจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอน แต่ทำไมพวกเขาต้องการน้ำแข็งมากมายขนาดนี้นะ พอสำหรับเครื่องดื่มเป็นร้อยๆแก้วเลย อ๋อ เข้าใจแล้วแก้วใหญ่มาก ทำไมพวกเขาต้องการน้ำแข็งเยอะเพราะแบบนี้แหละ และหนุ่มๆก็จะเสร็จกันแล้ว พวกเขาเทน้ำแตงโมใส่แก้วน้ำแข็ง เหลือแค่ใส่หลอด แป๊บหนึ่งนะนี่ไงฉันมีหลอดแล้ว ใช่ขนาดที่น่าประทับใจ แล้วสาวๆเป็นไงบ้าง สาวๆตั้งสติกันหน่อย พวกเราต้องทำเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดนะ เอาล่ะใส่ผลไม้และก็ผลเบอร์รี่ลงไปในภาชนะ ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อย และทีนี้ก็เติมแฟนต้าให้เต็มแก้ว ดูสิทุกคนสวยแค่ไหนอะ ยังไม่พอนะ มาตกแต่งแก้วด้วยส้มฝานกัน ส่วนฉันจะเสียบหลอด เสร็จแล้ว ทุกคนทำได้ทันเวลาพอดีมาดูกันเถอะ ว่ามันสวยแค่ไหน ไหนไหนไหนมาดูกัน เครื่องดื่มของแต่ละคนใหญ่มากของใครจะดีที่สุดนะมาเริ่มจากทีมสาวๆมันก็ไม่เลว ทีนี้ก็มาลองของทีมผู้ชาย โอ้ น้ำแตงโมสดๆฉันชอบมาก ขอคิดก่อนนะขอคิดก่อน และแน่นอนทีมผู้ชายชนะ เย่เย่ ในครั้งนี้ฉันอยากให้ทุกคนทำพิซซ่าอิตาเลียนแบบแท้ๆ เพื่อนๆดูสิว่าฉันมีอะไรฉันมีแป้งพิซซ่าแล้วเควินลับ เอาไปเทนนายเริ่มเลย จัดไปพวกก่อนอื่นต้องรีดแป้งให้เป็นแผ่นๆ โอ้เพื่อนๆอยากเห็นอะไรเจ๋งๆไหม เดี๋ยวฉันทำให้ดู โอ้ขอฉันด้วยขอฉันด้วยเป็นไงเป็นไงดูนะ โอ้ย ฉันทำอะไรเนี่ย อะไรมองไม่เห็นเลยร็อกซี่ฉันขอโทษนะแป้งเราเองไม่ได้ตั้งใจเอานี่ช็อกโกแลต อ๋อขอบคุณนะ สาวๆฉันได้ช็อกโกแลตอะ ให้เราด้วยสิ ก็ได้ก็ได้ฉันมีอีก เอาไปสิ เฮ้อมาลองกันเถอะ อร่อยจังเลย งั้นมาเริ่มทำพิซซ่ากันดีกว่า ใช้แป้งสีชมพูดิ รีดรีดรีด ใช่แล้วแบบนี้แหละช่วยกันอ้าเธอมือฉัน โอ้ต้องเจ็บมากแน่ๆ ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ มือน่าสงสารของฉัน เฮ้ยดีขึ้นแล้วอะ เอาล่ะแล้วหนุ่มๆเป็นไงบ้าง โอ้ครั้งนี้คืออะไรนะเท็ด เขาตัดสินใจใช้ทักษะคาราเต้ตัดวัตถุดิบสำหรับพิซซ่า น่าประทับใจจริงๆ เพื่อนๆดูสิฉันทำได้เห็นไหม ใช่แต่ว่าเราเต็มไปด้วยเปปเปอโรนีและก็ชีส ดูเหมือนจะพลาดไปหน่อยนะ สาวๆเป็นยังไงกันบ้าง โอ้หั่นสตรอเบอรี่แล้ว แล้วจากนั้นล่ะมะม่วงน่าอร่อย และรูปทีมผู้ชายงั้นเหรอ เพื่อชัยชนะสินะ งั้นก็มาเริ่มทำหน้าพิซซ่ากันเลย เราใช้ซอสเป็นมาร์ชเมลโล่เหลว fluff ทาให้ทั่วแป้ง และจากนั้นก็ใส่ผลไม้และผลเบอร์รี่ ที่เหลือแค่เอาไปอบ ฉันมาก่อนนะออกไปเลยไม่ไม่ฉันมาก่อนโอ้ย สมน้ำหน้า เอาล่ะรีบเอาเข้าเตาอบดีกว่า เฮ้ยพวกนายเจ็บจังเลยอ่ะนิ้วฉันเกือบหัก อะไรดีเนี่ยโอ้นึกออกแล้ว มาลองทำพิซซ่าด้วยไม้ขีดไฟกันเถอะ ใช่ต้องใช้งานได้เหมือนเตาอบ เป็นยังไงอะใช้ได้ไหมอะดูเหมือนจะร้อนแล้ว มันก็ร้อนแต่มันช้ามากอ๋อฉันนึกออกแล้ว ฉันจะใช้อย่างอื่นมาลองใช้เครื่องพ่นไฟกันดีกว่า เราเข้าลองดู เอาล่ะเอามานี่มาเพิ่มไฟ เฮ้ยพวกเขาบ้าไปแล้วหยุดนะมันร้อน อีกนิดนึงจะสุกแล้วพิซซ่าของเรา เท่านี้ก็เรียบร้อย ทำได้ทันเวลาพอดีเพราะว่าหมดเวลาแล้ว เอาล่ะตอนนี้ก็มาดูผลงานกัน ดูน่ากินมากๆแต่ว่าหน้านั่นอะไรนะ ไหนมาเริ่มจากทีมผู้ชาย มันก็ดูคลาสสิกดีแต่รสชาติ อร่อยมากทำได้ดีจริงๆ และทีนี้ก็ถึงตาของทีมผู้หญิง โอ้พิซซ่าผลไม้ นี่มันสุดยอดไปเลยหวานมาก อร่อยแบบโดนใจยินดีด้วยสาวๆชนะแล้ว ผลคะแนน2-1 ทีมสาวๆชนะ challenge และพวกเธอได้รางวัลใหญ่ไปเลยเพราะงั้นยินดีด้วยนะ ว้าวสาวๆตอนนี้เราเป็นเศรษฐีนีแล้ว ใช่เรามีเงินเป็นกอบเป็นกำ เอาเงินไปซื้อขนมได้มากมาย โอ้ไม่นะ ดูเหมือนมันต้องเผ็ดแน่ๆเลยโอ้บ้าไปแล้ว โอ้พระเจ้าฉันคงจบแห่งแน่เลย ช่วยด้วย แมนดี้เงียบๆก่อนใจเย็นฉันเริ่ม ใจเย็นๆฉันทำได้ ดูเหมือนจะโอเคนะหรือ ไม่นะฉันคิดไปเอง ที่สำคัญอย่าตื่นตระหนก ไม่ แล้วถ้า ใช่แล้วนี่ผู้ช่วยมานี่ด่วนเลยฉันมีงานให้ทำกินโดนัทนี่ซะ อะไรนะ อย่าชักช้าสิกินโดนัทเดี๋ยวนี้
Okay.
เร็วเข้าเข้าใจไหมอ๋อเข้าใจแล้วครับ ทำอะไรลงไปเนี่ยร้อนจังเลย นายมันโง่ออกไปซะหัวเราะอะไรกันถึงตาเธอแล้ว ไม่ฉันทำไม่ได้ หยุด เริ่มกินซะ เฮ้ยอยากไปหาแม่จังเลย ฉันทำไม่ได้ เธอทำได้เร็วเข้า ก็ได้ ฉันกำลังรู้สึกว่ามันต้องแย่มากแน่ๆ มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะแถมยังอร่อยด้วยอ๋อไม่เห็นต้องกลัวเลย ฉันจะกินอีก ตลกจังต้องถ่ายคลิปไว้ หยุดมาถ่ายด้วยกัน หวัดดีฮะดูสิ เธอกินอยู่และเธอคือมังกรเห็นไหมตลกจังเลย เธอบ้าไปแล้วจริงๆเดี๋ยวฉันช่วย ขอบคุณนะแต่ว่าฉันจัดการเองได้ โอ้ไม่นะ ระวัง เราเพิ่งปลูกมังกรตัวจริงขึ้นมา เราเข้าน้ำ เธอจะไปไหนอะ น้ำอยู่ไหนอะน้ำไม่ไหล ทำยังไงดี บิงโก นี่แหละที่เราต้องการ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ขวดเล็กๆก็โอเค
What?
อะไรนะ นายอย่าแยง โอ้โห ใช่เลยต้องแบบนี้สิเยี่ยม เริ่มสินิโคล ก็ได้ เปิดฝา มาลองกันเถอะ อร่อยจัง บีบออกมาอีก น่าอร่อยจังเลยอะ ใช่ อร่อยมากๆ อะไรเหรอ พวกเธอหัวเราะอะไรกัน อ๋อ มีเม็ดแตงโมติดฟันฉันอยู่ ไอเดีย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราปลูกเม็ดนี้ลงไปในดิน ใช่แล้ว มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
What?
ออกไปนะสาวๆ มารดน้ำกันดีกว่า ใช่แล้ว โอ้โห แตงโมลูกเล็กโตขึ้นมาแล้ว มาลองกันเถอะ รสชาติจะเป็นยังไง อ๋อ อร่อยหวานและก็ชุ่มฉ่ำ เจ๋งเลย สุดยอด ตอนนี้ถึงตาเธอแล้วแมนดี้ ดูหน้าขยะแขยงอะ แมนดี้ เธอทำอะไรเนี่ย เธอโดนแน่ โอ๊ยขอโทษ รีบมาลองกันเถอะ โอ้ไม่นะ ฉันจะไม่กินแบบเนี้ย
Come on!
ไม่เธอต้องกิน โอเคกินก็กิน อี P.U. แย่ที่สุดเลยอะโอ้ฉันจะอ้วกแล้ว ใจเย็นก่อนนะตั้งสติ ฉันว่า ฉันรู้สึกดีขึ้นนิดหน่อย
Oh, man!
ฉันก็อยากจะอ้วก นี่มันแย่ที่สุดเลย
Ew.
ถึงตาเธอแล้วบริตนี่ ได้สิ มาเปิดฝากัน โอ้โห มันหนักมากเลย ไอเดีย ฉันจะระเบิดขวดด้วยไดนาไมต์ โอ้โห ไม่ต้องห่วงนะสาวๆ ใส่ระเบิดเข้าไป
Oh.
แล้วจุดไฟ ใช่ มันต้องเจ๋งมากแน่ๆ จุดไฟกันเลย ไม่นะ ดับสิ ดับสิ เฮ้ย ให้ตายเถอะบริตนี่ ต้องทำความสะอาดอีกนานแค่ไหนเนี่ย โอ้ย พวกเธอ ออกไปจากที่นี่เลยนะ ไปเร็วๆ เลอะเทอะไปหมดแล้ว ให้ตายเถอะ แย่ที่สุดเลย
Oh.
แต่ว่าฉันจะลองสักหน่อย อร่อยจัง ขวดเล็กจังเลยอะ
Awesome!
เล็กมากมาก ส่วนฉันโชคดีกว่า
What?
ไม่ต้องเศร้านะแมนดี้ ยิ้มสิ ส่วนของฉัน สาวๆเห็นไหมมันใหญ่มากเลยอะสุดยอด นี่ฉันเริ่มก่อนนะ อ๋อไอเดีย
Oh.
เอาล่ะ
Yahoo!
เฟอร์นิเจอร์ตัวจิ๋ว มาจัดที่กันเถอะ ทีนี้ก็เอาตุ๊กตามา มี2ตัว และต่อไปก็จาน ใช่
Yes.
ใส่ลูกกวาดลงไปเลย อีกอันนึง โอ้ ช้อนเล็กจริงๆเลยอะ มาลองกันเถอะ อร่อย หวัดดีสาวๆ ฉันจะให้รางวัลกับพวกเธอด้วยนะ อาปากสิ เธอบ้าชัดๆ แมนดี้ ให้ฉันเริ่มได้ยังอะ เอ้ยช่างเถอะ มาลองลูกกวาดกัน อร่อยมาก ฉันชอบนะ ฉันจะใช้ท่อ
Yes.
อ๋อใช่เลย แล้วก็ดูดลูกกวาดจากถังให้หมด ต้องแบบนี้สิสนุกแล้วก็เร็วด้วย เจ๋ง มันอร่อยมากเลย ดูแมนดี้สิ โอ้ยไม่เอานะบริตนี่เริ่มละ
Mm-hmm.
อือหือ
Yes.
จะกินยังไงดีนะ โอ้ไอเดีย ฉันจะยกมันอ๋อเดี๋ยวฉันกลับมานะ มาที่สระว่ายน้ำนี่คือสิ่งที่เราต้องการเทลงไปในสระน้ำ เจ๋ง
Awesome!
Hmm.
และฉันก็มีอีกไอเดีย ฮัลโหล ฉันต้องการนม ส่งนมมาให้หน่อย หวัดดี เทนมลงมาได้เลย โอเคได้เลยครับ ต้องแบบนี้สิ ไปได้แล้ว และทีนี้ก็ มาลงสระน้ำกันเถอะ โอ้โห ดีจัง สุดยอด เอาหลอดมาด้วย นมอร่อยจังเลย แล้วก็ ฉันอยากกินลูกกวาดด้วย อร่อย เราไม่ต้องการสิ่งนี้แล้ว อีกอันนึง ไอศครีมเล็กๆ โอ้อะไรเนี่ย แต่ฉันใหญ่กว่าโอ้เจ๋ง ไอศครีมทั้งหมดอยู่ที่ฉันแล้ว ใช่เลย สาวๆจะเริ่มก่อนนะ โอ้ยมันน้อยนิดมาก มานี่มา อร่อย โอ้ ช่วยด้วย นิโคลเธอต้องการความช่วยเหลืออ๋อเป็นไงบ้าง Oops ช่วยได้ไหม ใช่ขอบคุณนะ ตาเธอแล้ว น่าสนใจจังมาลองกันเถอะ
Hmm.
ไอเดีย มาใส่ของอร่อยๆกัน วิปครีม เปิดฝา แต่ก่อนอื่นต้องลองกันนะอ๋ออร่อยมาก บีบลงไปเลย ใช่แล้วเรียบร้อย ทีนี้ก็ใส่ลูกกวาด โรยลงไปเลย เยี่ยม จากนั้นก็น้ำเชื่อมช็อกโกแลต ดูสิมันน่าอร่อยแค่ไหน มาตกแต่งกันเถอะ เสร็จแล้ว เอาช้อนมา ได้เวลาลอง
Awesome!
อร่อยจังเลย ในขณะที่นิโคลไม่เห็นฉันก็จะกิน
Uh-oh!
อะไรเหรอ อ๋ออย่างนั้นเหรอ งั้นก็เอานี่ไปเลย อ๋อไม่นะ ไม่ นี่มันอะไรกันเนี่ย
Oh, man!
มันคือช็อกโกแลตนี่นะ
Oh.
อร่อย หัวเราะอะไรอ่ะเริ่มกินเลย โอเค
Wow.
เอาช้อนมา มาลองตัดคำแรกกันเถอะ
Cool.
หยุดนะ พวกเธอทำอะไรอ่ะ ห้ามเด็ดขาดมันคือไอศครีมของฉัน แต่ว่ามันหนักจังเลยอ่ะ ฉันถือไม่ไหวอ่ะไม่
Oh, man!
เธอล้มไปแล้ว ใช่ อ๋อ งั้นฉันจะกินที่เธอ อร่อยจุงขออีกได้ไหม โอ้โห เล็กนิดเดียวอ่ะ น่าสนใจจัง
What?
และฉันได้ถ้วยขนาดกลาง
Oh.
โอ้โห ใช่ วิเศษไปเลย แมนดี้เริ่มสีถ้วยเล็กของเธอ อ๋อใช่แล้ว ฉันจะใช้ไม้จิ้มฟัน2 อัน มาลองบะหมี่กันเถอะ อ่ะ ไหนลองสิโอ้ไม่สำเร็จอะ งั้นฉันจะกินแบบนี้ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว แล้วก็เป่าลูกโป่งฮ่าฮ่าโอ้แตกเลย
Oh.
ดูสิว่าฉันมีอะไรอีก เอาหมากฝรั่งใส่ไว้ในกล่องดีกว่า
Yes.
ลุยเลยนิโคล แมนดี้นี่เอาเมืองไปนะ
Hmm.
เอาตะเกียบมาแล้วก็ลองชิมกัน อ๋อเจ๋งจังเลย สุดยอดมาก
Yes.
เอาอีกเยอะๆใช่
Oh.
ฉันมีไอเดีย กรรไกร
Hmm.
เราจะตัดเส้นกันอ๋อต้องแบบนี้สินี่ตอนนี้มันก็เป็นของฉันแล้วฮ่าฮ่าฮ่า อร่อยจังเลยอะไรอะถ้วยอยู่ไหนเอามานะ ไม่นะเธอกินหมดเลยอะ ดูสิดูสิ
What?
เธอจะทำอะไรอะ ฉันไม่รู้ เป่าลูกโป่ง ฮ่าได้แล้ว ยาวมากเลย ฮะ ตอนนี้มันคือเจ้าหมาน้อยให้เธอนะนิโคล
Hmm.
ขอบคุณนะ มาเจาะมันดีกว่า
Hmm.
สมน้ำหน้า ตาเธอบริตนี่ โอเคขอเตรียมตัวสักหน่อย มีผ้าเช็ดปากแล้วเจ๋งและที่นี่ก็มีตะเกียบด้วยเอาไม่ดีกว่าพนักงาน ครับสวัสดี ฟังอยู่ครับ
Hmm.
ช่วยหน่อยได้ไหม
Okay.
โอเค โอ้หนุ่มหล่อหวัดดีแล้วเขาจะมองไปที่ไหนเนี่ย นี่ โอ้ยขอโทษครับ
Hmm.
อะไร ไปให้พ้นเลยออกไป นี่แน่ ฉันจะกินเอง โอ้เธอบ้าไปแล้วชัดๆฉันรักเธอ นายทำให้ฉันเขิน พอเลย เอานี่ไป ออกไปซะ